ไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการคนครองธรรมค่ะ
Manis wajahmu kulihat di sana, apa rahasia yang tersirat? Tapi sayangnya dapat kulihat mesra wajahmu dengan senyuman, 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 senyum tanda mesra, senyum tanda sayang, senyumlah sedekah yang paling mudah. Senyum di waktu susah tanda ketabahan, senyuman itu tanda keimanan. Senyumlah, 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 senyumlah. Hati yang gundah terasa senang bila melihat senyum, hati kan tenang. Tapi senyumlah seikhlas hati, senyuman dari hati.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคนครองธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์รายการคนครองธรรมเราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ในช่วงเวลาค่ำๆอย่างนี้นะครับซึ่งก็มีผมสุอินทร์สุขเด่นรับรับหน้าที่มานั่งพูดคุยทักทายร่วมสร้างบรรยากาศกับท่านผู้ฟังนะครับที่ หลายท่านก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับหลายท่านก็กำลังเดินทางนะกลับที่พักอย่างไรก็ตามนะครับ ท่านที่กำลังเดินทางกันอยู่ก็ขอให้เดินทางกลับที่พักโดยสวัสดิภาพนะครับไปสู่เป้าหมายโดย สวัสดิภาพนะครับส่วนที่ ท่านที่กำลังทำงานกันอยู่นะครับก็ขอให้ทำงานด้วยนะมีความระมัดระวังมีความปลอดภัยกันในช่วงเวลา ค่ำๆเช่นนี้นะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับรายการคนครองธรรมในวันนี้นะครับเราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบสี่ นะครับมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่งก็ อยู่ใน ช่วงใกล้ๆกลางเดือนกันว่าอย่างนั้นนะครับ เหตุที่ผมเน้นย้ำวันนี้ให้ความสำคัญพูดถึงห้วงเวลาในเดือนนั้นเนื่องจากว่า ในช่วงนี้นะครับเราก็จะมี กำลัง ไปยังพี่น้องนะครับที่ขออนุญาตท่านผู้ฟังที่เคารพกับสำหรับพี่น้องที่เป็นมุสลิมเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในช่วงที่มีความสำคัญนั้นก็คือในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเดือนที่นะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับที่ร่วมปฏิบัติกันนะซึ่งก็อินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ก็จะได้พูดคุยนะครับ สลับกันไปนะครับสำหรับเนื้อหา สาระนะครับที่จะมานำมา ทักทายมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันในรายการ ในวันนี้นะครับก็ขอทักทายนะครับ ไปยังพี่น้องที่กำลังรับฟังกันอยู่นะครับทั่วทุกพื้นที่โดยเฉพาะพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนั่นเองก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับใน ช่วงนี้นะครับซึ่งอยู่ในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับซึ่งพี่น้อง นะที่เป็นมุสลิมขออนุญาตท่านผู้ฟังนะครับ ก็อย่างที่ได้เรียนแล้วนะครับว่ารายการของเรานั้นเป็นรายการที่เรา ให้เกียรตินะครับในเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับเป็นสังคมแห่ง การแลกเปลี่ยนนะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับซึ่งเราก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะเป็นความสวยงามนะที่เรานำมาทักทายพูดคุยกันในรายการนั่นเองนะครับ ที่เรียนค้างเอาไว้นะครับที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของเดือนเนื่องจากว่าเดือนนี้เนี่ยนะครับในวันศุกร์ที่แล้วผมได้ นะทักทายท่านผู้ฟังไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าในวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยเป็น วันที่ทางท่านจุฬาราชมนตรีนะครับกำหนดให้เป็นวันดูดวงจันทร์เพื่อที่จะกำหนดวันที่หนึ่งเดือนซุลฮิจญะห์นะครับซึ่งวันนี้ นะครับก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าตรงกับวันที่ สิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นวันอีดของพี่น้องนะมุสลิมทั่วโลกนั่นเองนะครับสำหรับบ้านเราก็นะตรงกับวันที่สิบเจ็ดนะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้เองนะครับ ดังนั้นในรายการวันนี้นะครับก็ขออนุญาตที่จะได้พูดถึงกิจกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับ ในวันอีดิลอัฎฮานะครับหรือว่าเป็นวัน รายานะครับวันอีดอักบัรนะครับอีดที่ใหญ่ของพี่น้องนะครับ ก็สำหรับในเดือนนี้นะครับขออนุญาตที่จะได้พูดคุยนะส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกันนะนิดหนึ่งนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ แน่นอนทีเดียวว่าในวันอาทิตย์นะฮะวันวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะก็คือวัน วันอาทิตย์วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนเนี่ยแต่ว่าในเดือน อาหรับนั้นในเดือนที่กำลังอยู่กันในช่วงนี้นั้นก็ตรงกับวันที่เก้านะครับ วันที่เก้าเนี่ยเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างไรนะครับก็เรียกว่าเป็นวันอาราฟะห์นะครับเป็นวันอาราฟะห์ที่ นะพี่น้องนะที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยก็ได้ไปรวมกันนะ แล้วก็ในวันนี้นะครับสำหรับ ท่านที่พี่น้องนะฮะที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยก็จะมี กิจกรรมสำคัญนะที่ให้ปฏิบัตินั้นก็คือการถือศีลอดใน วันอาราฟะห์นะครับหรือว่าในวันที่เก้า นะฮะ ซึ่งใน การถือศีลอดในวันนี้เนี่ยเป็นความดีอันมากมายนะครับ ที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวไว้นะครับก็คือ ถ้าใครที่ถือศีลอดในวันอาราฟะห์เนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็จะได้ทรงอภัยนะครับใน บาปที่เขาได้ทำผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วก็พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็จะ ทรงปิดช่องโอกาสที่จะไม่ให้เขาเนี่ยได้ทำสิ่งที่ไม่ดีในปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ดังนั้นในวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ในวันอาราฟะห์เนี่ยก็เป็นเดือนที่ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะพี่น้อง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ผมนำมาพูดคุยในรายการเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ อ่า ก็เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะซึ่งกันและกันนะพี่น้องที่ นะไม่ได้ ร่วมต่างศาสนิกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะฮะก็จะได้ แลกเปลี่ยนกันไปด้วยกันนะอันนี้ผมใช้คำว่าแลกเปลี่ยนนะครับเราไม่ได้เป็นเรื่องของการเรียนรู้แต่ว่าเรามาแลกเปลี่ยนในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับในวัน สำคัญอื่นๆนะผมก็มีโอกาสที่จะได้ไป ทำความเข้าใจนะครับว่า แต่ละวันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของมันอย่างไรนะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ย เข้าใจนะครับเพื่อนที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกัน นะครับถ้าสมมติว่าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำนั่นนะมันมีเป้าหมายอะไรอย่างไรนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้เกิดความเข้าใจต่อสิ่งนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะเข้าใจไปยัง นะผู้ที่ได้ปฏิบัติในสิ่งนั้น แน่นอนทีเดียวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเสน่ห์เป็นความสวยงามนะอย่างที่ผมได้นำเรียนกับท่านผู้ฟังมาอยู่บ่อยครั้งนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันต่อเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไป
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ขอเชิญร่วมรณรงค์ประหยัดพลังงาน สร้างนิสัยรักสิ่งแวดล้อมง่ายๆ ดังนี้
ปิด ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็น ปรับ ปรับแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศาเพื่อประหยัดพลังงาน ปลด ปลดปลั๊กเมื่อเลิกใช้งาน และเปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์
แค่เพียงเท่านี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประหยัดพลังงานไว้เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตแล้ว
แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของการประหยัดพลังงานเพื่อชาติของเรากันนะคะ
แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของการประหยัดพลังงานเพื่อชาติของเรากันนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคนครองธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์รายการคนครองธรรมเราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ในช่วงเวลาค่ำๆอย่างนี้นะครับซึ่งก็มีผมสุอินทร์สุขเด่นรับรับหน้าที่มานั่งพูดคุยทักทายร่วมสร้างบรรยากาศกับท่านผู้ฟังนะครับที่ หลายท่านก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับหลายท่านก็กำลังเดินทางนะกลับที่พักอย่างไรก็ตามนะครับ ท่านที่กำลังเดินทางกันอยู่ก็ขอให้เดินทางกลับที่พักโดยสวัสดิภาพนะครับไปสู่เป้าหมายโดย สวัสดิภาพนะครับส่วนที่ ท่านที่กำลังทำงานกันอยู่นะครับก็ขอให้ทำงานด้วยมีความระมัดระวังมีความปลอดภัยกันในช่วงเวลา ค่ำๆเช่นนี้นะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับรายการคนครองธรรมในวันนี้นะครับเราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบสี่ นะครับมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่งก็ อยู่ใน ช่วงใกล้ๆกลางเดือนกันว่าอย่างนั้นนะครับ เหตุที่ผมเน้นย้ำวันนี้ให้ความสำคัญพูดถึงห้วงเวลาในเดือนนั้นเนื่องจากว่า ในช่วงนี้นะครับเราก็จะมี กำลัง ไปยังพี่น้องนะครับที่ขออนุญาตท่านผู้ฟังที่เคารพกับสำหรับพี่น้องที่เป็นมุสลิมเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในช่วงที่มีความสำคัญนั้นก็คือในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเดือนที่นะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับที่ร่วมปฏิบัติกันนะซึ่งก็อินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ก็จะได้พูดคุยนะครับ สลับกันไปนะครับสำหรับเนื้อหา สาระนะครับที่จะมานำมา ทักทายมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันในรายการ ในวันนี้นะครับก็ขอทักทายนะครับ ไปยังพี่น้องที่กำลังรับฟังกันอยู่นะครับทั่วทุกพื้นที่โดยเฉพาะพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนั่นเองก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับใน ช่วงนี้นะครับซึ่งอยู่ในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับซึ่งพี่น้อง นะที่เป็นมุสลิมขออนุญาตท่านผู้ฟังนะครับ ก็อย่างที่ได้เรียนแล้วนะครับว่ารายการของเรานั้นเป็นรายการที่เรา ให้เกียรตินะครับในเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับเป็นสังคมแห่ง การแลกเปลี่ยนนะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับซึ่งเราก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะเป็นความสวยงามนะที่เรานำมาทักทายพูดคุยกันในรายการนั่นเองนะครับ ที่เรียนค้างเอาไว้นะครับที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของเดือนเนื่องจากว่าเดือนนี้เนี่ยนะครับในวันศุกร์ที่แล้วผมได้ นะทักทายท่านผู้ฟังไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าในวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยเป็น วันที่ทางท่านจุฬาราชมนตรีนะครับกำหนดให้เป็นวันดูดวงจันทร์เพื่อที่จะกำหนดวันที่หนึ่งเดือนซุลฮิจญะห์นะครับซึ่งวันนี้ นะครับก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าตรงกับวันที่ สิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นวันอีดของพี่น้องนะมุสลิมทั่วโลกนั่นเองนะครับสำหรับบ้านเราก็นะตรงกับวันที่สิบเจ็ดนะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้เองนะครับ ดังนั้นในรายการวันนี้นะครับก็ขออนุญาตที่จะได้พูดถึงกิจกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับ ในวันอีดิลอัฎฮานะครับหรือว่าเป็นวัน รายานะครับวันอีดอักบัรนะครับอีดที่ใหญ่ของพี่น้องนะครับ ก็สำหรับในเดือนนี้นะครับขออนุญาตที่จะได้พูดคุยนะส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกันนะนิดหนึ่งนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ แน่นอนทีเดียวว่าในวันอาทิตย์นะฮะวันวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะก็คือวัน วันอาทิตย์วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนเนี่ยแต่ว่าในเดือน อาหรับนั้นในเดือนที่กำลังอยู่กันในช่วงนี้นั้นก็ตรงกับวันที่เก้านะครับ วันที่เก้าเนี่ยเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างไรนะครับก็เรียกว่าเป็นวันอาราฟะห์นะครับเป็นวันอาราฟะห์ที่ นะพี่น้องนะที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยก็ได้ไปรวมกันนะ แล้วก็ในวันนี้นะครับสำหรับ ท่านที่พี่น้องนะฮะที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยก็จะมี กิจกรรมสำคัญนะที่ให้ปฏิบัตินั้นก็คือการถือศีลอดใน วันอาราฟะห์นะครับหรือว่าในวันที่เก้า นะฮะ ซึ่งใน การถือศีลอดในวันนี้เนี่ยเป็นความดีอันมากมายนะครับ ที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวไว้นะครับก็คือ ถ้าใครที่ถือศีลอดในวันอาราฟะห์เนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็จะได้ทรงอภัยนะครับใน บาปที่เขาได้ทำผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วก็พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็จะ ทรงปิดช่องโอกาสที่จะไม่ให้เขาเนี่ยได้ทำสิ่งที่ไม่ดีในปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ดังนั้นในวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ในวันอาราฟะห์เนี่ยก็เป็นเดือนที่ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะพี่น้อง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ผมนำมาพูดคุยในรายการเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ อ่า ก็เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะซึ่งกันและกันนะพี่น้องที่ นะไม่ได้ ร่วมต่างศาสนิกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะฮะก็จะได้ แลกเปลี่ยนกันไปด้วยกันนะอันนี้ผมใช้คำว่าแลกเปลี่ยนนะครับเราไม่ได้เป็นเรื่องของการเรียนรู้แต่ว่าเรามาแลกเปลี่ยนในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับในวัน สำคัญอื่นๆนะผมก็มีโอกาสที่จะได้ไป ทำความเข้าใจนะครับว่า แต่ละวันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของมันอย่างไรนะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ย เข้าใจนะครับเพื่อนที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกัน นะครับถ้าสมมติว่าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำนั่นนะมันมีเป้าหมายอะไรอย่างไรนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้เกิดความเข้าใจต่อสิ่งนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะเข้าใจไปยัง นะผู้ที่ได้ปฏิบัติในสิ่งนั้น แน่นอนทีเดียวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเสน่ห์เป็นความสวยงามนะอย่างที่ผมได้นำเรียนกับท่านผู้ฟังมาอยู่บ่อยครั้งนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันต่อเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไป กลับมาพบกันในช่วงนี้ในรายการคนครองธรรมซึ่งก็ยังอยู่กับผมสุอินทร์สุบเด่นนะรับหน้าที่มานั่งพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันในวันนี้นะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับในช่วงที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้พูดถึงวัน สำคัญสำคัญในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ก็คือเป็นเดือนนะที่สิบสองนะครับในปฏิทินอิสลามของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะหน้าบ้านเราแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ เป็นเดือนที่ พี่น้องนะมุสลิมเนี่ยต่างก็เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับกันที่นครมักกะฮ์ก็ เป็นเรียกว่าจำนวนหลายล้านคนว่ากันอย่างนั้นนะจากทั่วสารทิศทั่วโลกที่ได้ไป ปฏิบัติกันที่นั่นนะครับ หลายท่านนะฮะก็อาจจะใช้คำว่าแสวงบุญ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เข้าใจกันได้นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็คือการไปประกอบพิธีฮัจญ์ นั่นเองนะครับ ผมได้พูดถึง นะวันสำคัญนะในเดือนนี้ก็ ต่ออย่างนี้นะครับว่าในเดือน ที่สิบสองในเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับเป็นเดือนที่ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้ากลับมาดูใน บทบัญญัติในเรื่องของการทำความดีนะครับในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย ก็คือการสรรเสริญสดุดีต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับ แล้วก็การปฏิบัติศาสนกิจนะฮะ ทำ ละหมาดที่เป็นก็เรียกจิตอาสาเนี่ยให้มากนะครับแล้วก็ เป็นการทำกุรบานนะครับเพื่อที่จะ แจกจ่ายให้แก่พี่น้องนะครับแล้วก็การบริจาคทานนะฮะเยอะๆนะครับในเดือนนี้ นะครับแล้วก็การถือศีลอดนะครับซึ่งในบันทึกของท่านอิหม่ามดาวูดเนี่ยนะครับ นะก็บอกว่า ในวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยหรือว่าในวันอาราฟาห์เนี่ย นะครับแล้วก็สามวันแรกทุกของเดือนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการถือศีลอดนะครับ และในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาของการ นะครับเขาเรียกปลีกวิเวกนะครับสงบนิ่งนะจาก การทบทวนนะในสิ่งที่เราได้ทำในช่วงเวลา ผ่านมาหนึ่งปีนะครับว่า เราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับสิ่งไหนที่เป็นความดีนะครับซึ่ง สมควรหรือจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำมันแต่ว่าเรายังไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยนะครับ ตัวช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับเราจะทำอย่างไรที่จะให้ได้ทำในสิ่งที่เป็นความดีเหล่านั้นในขณะเดียวกัน นะครับอันใดที่ นะไม่ได้เป็นสิ่งที่ศาสนาหรือว่าสังคม นะทั่วๆไปเนี่ยต้องการนะเราก็พยายามปรับ ลด หรือว่าให้หายไปจากสิ่งที่ ไม่ดีเหล่านั้นเขาเรียกว่าการเตาบะห์นะครับเตาบะห์ก็คือการ กลับเนื้อกลับตัวกลับใจแล้วก็สำรวมตนให้อยู่ในกรอบในนะหลักการ ของศาสนาเนี่ยให้สม่ำเสมอนะครับแน่นอนทีเดียวใครที่ สามารถที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้ได้นะครับคนที่ยังมีจิตสำนึกนะครับว่าตัวของเรานั้นไป ทำในสิ่งที่ไม่ดีคือถ้าจิตยังมีสำนึกอย่างนี้อยู่นะครับแน่นอนทีเดียว การกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเนี่ยก็จะย่อมเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าสมมติว่า เรายังคิดไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อผู้อื่นนะเป็นสิ่งที่ผิดบทบัญญัติของศาสนา นะครับในหลักนะ การอยู่ร่วมกันในสังคมถ้าเรายังคิดได้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสมนะครับกับสิ่งที่เราได้ทำไปแน่นอนทีเดียวนะครับคนคนนั้นเนี่ย ย่อมมีโอกาสที่จะ มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวกลับใจแต่ว่าถ้าสมมติว่า ยัง ยังไม่มีนะ โอกาสยังไม่มีสิทธิ์ถ้ายังไม่ได้คิดถึงว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับพี่น้องอ่าท่านผู้ฟังที่เคารพครับเรียกว่าถ้าอย่างนี้นั้นเราก็ยังต้องใช้ความพยายามกันต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่ของคน นะรอบข้างที่คอยให้กำลังใจให้คำชี้แนะแนะแนว นะครับหรือถ้าถ้าถ้าสมมติว่ายับยั้งได้นะก็ต้องยับยั้งถ้าสมมติว่ายับยั้งไม่ได้นะครับ กลัวว่ามันจะเกิดฟิตนะห์นะครับเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ช่องทางอื่นนะครับที่จะทำอย่างไรให้มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับ จึงเป็นเดือนที่ เราจะต้องง่วนอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ถามว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะทำในเดือนนี้อย่างเดียวหรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่า เหล่านี้เนี่ยมันเป็นช่วงโอกาสมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในความประมาทนะครับทำให้ชีวิตของเราเนี่ย เรารู้สึกว่าเรามาไกลแล้วนะครับกับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันถึงเวลาแล้วใช่ไหมนะครับที่เราจะ หยุดในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็หวนกลับมาทำความดีนะฮะเพิ่ม ให้มากขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับที่ เขาเรียกว่ามันถูกสร้างถูกกำหนดเอาไว้นะครับในเดือน ซุลฮิจญะห์ นะครับซึ่งเป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างที่ผมได้นำเรียนกับท่านผู้ฟังนะครับในเรื่องของ การกลับเนื้อกลับตัวกลับใจนะครับ ถ้าใครที่ยังยากอยู่ก็เป็นหน้าที่ของคนรอบข้างนะครับที่จะต้องให้การนะเขาเรียกอะไรล่ะนาซีฮัตนะครับเป็นการ นะตักเตือนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้ก็มาถึงในวันที่สิบในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ วันที่สิบในเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยคือวันอะไรแน่นอนทีเดียวนะครับผมกำลังจะพูดถึงวัน อีดหรือว่าวันอีดิลอัฎฮานะครับซึ่งเป็นวันที่จะเห็นว่าพี่น้องมุสลิมทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ได้ให้ความสำคัญกับวันอีดนะครับ ซึ่งวันอีดเนี่ยแน่นอนทีเดียวนะครับถ้าถ้าสมมติเราย้อนกลับไปดูความหมายในเชิงในด้านลัวนะครับเรียกว่าหลักภาษาอาหรับนะครับอีดเนี่ย มันก็จะมีรากศัพท์ถึงที่มาที่ไป อ่าโทษนะคือการกลับมาอาดายาอีดูอีดนะครับก็คือการกลับมาการหวนกลับมานะครับนี้การกลับมาในตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมได้มีโอกาสได้นำเรียนกับท่านผู้ฟังอยู่บ้างนะครับว่าการกลับมาในที่นี้อาจจะเป็นการหวนกลับมานะครับของคนที่ อยู่ไกลๆนะครับนานๆจะได้กลับบ้านกันสักทีหนึ่งหรือจะเป็นการหวนกลับมาของ ในวันวันนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยวัน อีดเนี่ยก็คือวันตรุษอย่างที่เราเข้าใจกันนั่นเองนะครับ ทีนี้ในวันที่สิบนะครับเดือนซุลฮิญญะห์เนี่ยแน่นอนทีเดียวเป็นวันที่ นะพี่น้องนะครับก็จะได้ออกไปร่วมปฏิบัตินะครับการละหมาด นะฮะการละหมาด การละหมาดสุนัตมุอักกัด นะครับเป็นการละหมาดสุนัตที่ใกล้ๆที่จะถึงเป็นวาญิบว่าอย่างนั้นนะครับณสถานที่ที่ได้ถูกนัดรวมกันเอาไว้ในหมู่บ้านแต่ว่าส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยก็จะไปทำกันที่นะมัสยิดนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพก็จะไปกัน นะรวมกันที่นั่นนะ แล้วก็ แต่หลังจากวันอีดแล้วนะครับ ซึ่งในวันอีดเนี่ยเราก็มีกิจกรรมนะการละหมาดการพบปะกันระหว่างญาติพี่น้องเพื่อนฝูงใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากวันอีดไปแล้วเนี่ยก็ยังมีวันเขาเรียกวันตัชรีกนะครับซึ่งเป็นวันที่ยังมีความเกี่ยวโยงอยู่กับวันอีดอีกสามวันนะฮะนั่นก็คือในวันที่ สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสามเดือนซุลฮิญญะห์นั่นเอง นะครับ สามวันนี้สามวันที่เป็นวันตัชรีกเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นวันสำคัญอย่างไรก็เรียนว่าเป็นวันที่เราสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะครับในวันที่เราทำกันในวันอีดได้นะครับนะ ยกเว้นเรื่องการละหมาดนะครับเรื่องอื่นๆนั้นก็ถือว่าเราทำกัน นะเหมือนวันอีดเลยนะครับเป็นวันที่หนึ่งละก็คือวันที่ห้ามในเรื่องของการถือศีลอดนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับถามว่าทำไมครับ เพราะว่าการถือศีลอดเนี่ยมันทำให้เรา นะไม่สามารถที่จะได้ไปร่วมการเชื้อเชิญนะ จากพี่น้อง บางทีเนี่ยในวันหลังวันอีดไปแล้วเนี่ยก็มีการมีการเลี้ยงอาหารโน่นนี่นั่นกันใช่ไหมครับเป็นการพบปะกันด้วยเหตุนี้นะในวันตัชรีกเนี่ยครับในหลักการของศาสนาจึงเป็นวันที่ห้ามถือศีลอดสุนัต วาญิบนั้นไม่ใช่อยู่แล้วเข้าใจกันแต่ว่า วันสุนัตเนี่ยก็ห้ามถือศีลอดนะด้วยเช่นเดียวกันนะเป็นวันพบปะสังสรรค์รื่นเริงกันนะนั่นเองนะนั่นก็คือใน วันที่มีความเกี่ยวโยงกับในเดือนซุลฮิญญะห์นะครับหรือว่า เดือนสุดท้ายนะครับของปฏิทิน นะของชาวอาหรับนั่นเองนะครับ เอาละครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็สลับเนื้อหามาพูดคุยกันใน เรื่องที่ตั้งใจว่าจะพูดคุย นะกับพี่น้องท่านผู้ฟังกันในวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะฮะเท่าที่เวลาจะยังมีเหลืออยู่นะครับ นั่นก็คือ นะความเสียสละ นะแม้ถ้าพูดถึงคำคำนี้แล้วเนี่ยนะครับหลายคนก็ คงไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากนะครับที่เราจะเข้าใจนะครับคำว่าเสียสละนั้นคืออะไร นะครับแต่ว่าที่มันดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่จะยากอยู่นั้นก็คือเวลาที่เราจะปฏิบัติมันจริงๆนะครับ นะมันยังไม่ได้ไปกับศัพท์ที่เป็นความเสียสละ นะครับในหลักภาษาอาหรับเนี่ยอาจจะหมายถึงการมุญาฮะดะห์หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ถามว่าทำไมครับเพราะว่าถ้าเราย้อนมาดูในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะพี่น้องเราก็ต้องไม่ปฏิเสธนะว่าเราต้องยอมรับเป็นสังคมที่ คือมีการแข่งขันกัน เกือบทุกด้านว่าอย่างนั้นนะครับในเรื่องของ นะทุกอย่างนะฮะท่านพี่น้องท่านผู้ฟังลองดูสิครับว่าอันใดที่ไม่มีการแข่งขันกันบ้างนะครับ ในเรื่องของการแสวงหาปัจจัยยังชีพถามว่าแข่งขันกันไหมอ๋อแน่นอนนะครับการแสวงหาผลประโยชน์มีการแข่งขันกันไหมนะแน่นอนนะเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับการแสวงแสวงหาอำนาจบารมีเหล่านี้มีไหมโอ้ไม่ปฏิเสธกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือว่าการแข่งขันกันในเรื่องของการเอาตัวรอดโดยลำพังจากเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นใน สังคมในทุกวันนะครับ จากสิ่งที่ เราไม่อาจปฏิเสธได้เหล่านี้นะครับเราก็ต้องยอมรับอยู่ว่าด้านหนึ่งนั้นก็คือความเจริญก้าวหน้าในด้านเขาเรียกว่าอะไร ด้านวัตถุแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยนะมันก็ทำให้คนเนี่ยได้ คล้ายๆกับ เรื่องของวัตถุนิยมนะยึดถือประโยชน์ส่วนตนเนี่ย
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศ